สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วก็จะมาทำคลิปนะคะสกินแคร์นะคะ ตอนเช้าให้สาวๆได้ชมกัน เพราะว่า คลิปก่อนหน้านี้เป็นสกินแคร์ตอนกลางคืนที่ใช้อยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปสกินแคร์ตอนเช้านะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำให้ดูกัน ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็อย่างแรกที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็ล้างหน้าตอนเช้าแก้วจะใช้เป็นโฟมพรนะคะ สีชมพูอันละ20 บาทนะคะ ซื้อที่ 7-Eleven นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ใช้ล้างตอนเช้า เพราะว่าช่วยล้างหน้าเราให้สะอาด แต่ว่ามันไม่ได้สะอาดแบบ ลื่นตืดตืดตืดอย่างนี้นะคะ ก็ค่ะ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของวิตามิน B3 ด้วยนะคะ มันก็จะช่วยให้หน้าเราขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่สกินแคร์เลย ก็จะทาให้ดูกันสดๆเลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่เริ่มใช้ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Number 7 นะคะ เป็น Eye Cream นั่นเอง ก็ใช้เหมือนตอนกลางคืนเลย อันนี้ก็บีบมาที่มือแบบนี้ แล้วก็แต้มลงไป ก็ใช้นิ้วที่ เบามือที่สุดทาทั่ว รอบดวงตานะคะ เสร็จแล้วนะคะ แก้วก็จะตามด้วยอันนี้ เป็นแต้มสิวของสโลลักเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นสิวก่อนหน้านี้เป็นสิวแบบสิวหัวช้างเลย อันนี้ก็คือยุบแล้วนะคะ ก็ใช้ตัวนี้แหละทาค่ะ แล้วก็แต้มไปที่มีสิวเฉพาะช่วงมีสิว เพราะว่าอันนี้มันจะทำให้หน้าเราแห้งด้วย จากนั้นนะคะ แก้วก็จะตามด้วยเซรั่มก็คืออย่างที่รู้กัน เพราะว่าแก้วลองสกินแคร์ของ Number 7 อยู่ทั้งเซตเนาะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ใช้มาได้สักพักแล้วก็รู้สึกชอบนะคะ
หากเธอก็รักเธอก็
ทาครีมนะคะ เราก็ต้องทาคอด้วยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้คอเราเหี่ยวย่นนะคะ เราก็ปาด
รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็
ตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่องลดจุดด่างดำนะคะ บนใบหน้าที่สมมุติว่าเราทายาแต้มสิวเราก็ทาตัวนี้ไป มันก็จะช่วยลด จุดด่างดำที่มันเกิดจากรอยสิวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้มันก็ไม่ทิ้งรอย เวลาสิวหายอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทิ้งรอยแบบจุดๆดำๆไว้ให้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือยังไม่หายมันก็จะมีปะปายบ้างนะ จากนั้นนะคะก็จะตามด้วยตัวนี้เลยครีมนะคะ day cream นะคะ มี SPF 15 PA บวกๆนะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ที่เคยบอกว่ากินเหมือน มะลิมากมายนะคะ ก็ใช้ได้ไปเยอะแล้วเหมือนกัน ก็ตอนแรกรู้สึกว่ามันไม่ชอบมันนะคะ มันหนักหน้า แต่ว่า พอใช้ไปแล้วรู้สึกว่า มันก็ใช้ดี เหมือนกัน คือใช้แล้วหน้าเราแลแบบตึงๆกระชับนะ เพราะว่าอันนี้เหมาะสำหรับคนมีอายุนิดนึง แต่ว่าแก้วก็มีอายุแล้วนะคะ มั้ง แต่ว่าถ้าคนมีอายุมันจะตึงกว่านี้แก้วว่า
เขินอายอย่างนั้นที่จะต้อ พูดมาแค่ร้องว่าอาย
ค่ะก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้ของสกินแคร์ตอนเช้านั่นก็คือกันแดดนั่นเอง ถ้า ไม่ได้เจอแดดอะไรเงี้ยมันก็ต้องทานะคะ ป้องกันไว้ก่อนอยู่ในบ้านก็ต้องทานะคะ กันแดดตอนนี้ที่แก้วใช้อยู่มี 2 ตัวนี้นะคะ เป็น Biore UV Aqua Rich นะคะ Water Based BB ก็คือจะหมดแล้วนะคะ อันนี้มี SPF 50 PA 3บวกค่ะอันนี้ ส่วนอันนี้เป็น Evian T นะคะ review ไว้ที่บล็อกแล้วถ้าสนใจก็เข้าไปอ่านได้นะสำหรับตัวนี้ 2 ตัวนี้แก้วจะใช้สลับกันแล้วแต่วันแบบ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นเนื้อเหลวๆหน่อย แต่อันนี้คือจะเป็นแบบคล้ายๆเบสรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยไปเลยนะ วันนี้ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มี SPF 60 นะคะ PA บวกบวกบวก3บวกนะคะ คือใช้เจ้าตัวนี้แล้วมันปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นแบบเหมือนขาวขึ้นอะไรเงี้ย
อาย อายก็พอ โอ้
นี้จะเหมาะกับคนหน้ามันมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาทาไปมันให้ความชุ่มชื้นไม่มาก แต่ว่ามันไม่ได้แบบไม่ให้เลยนะคะ มันก็ยังหน้าเราก็ยังชุ่มชื้นอยู่
โอ้และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัว
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสกินแคร์ตอนเช้าที่ใช้อยู่นะคะ ก็จริงๆแล้วลงแค่กันแดดตัวนี้นะคะ แก้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นนะสำหรับวันที่อยู่บ้านอย่างนี้ก็คืออยู่บ้านไม่ค่อยได้ทำอะไรก็แค่ช่วยแม่ทำผมนะคะ ก็ทาแค่นี้แล้วก็ทาแป้งฝุ่นก็จบแล้วนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้เนาะสำหรับ skincare routine ที่ใช้อยู่ตอนเช้านะคะ ตอนกลางคืนมีไปแล้วนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าสาวๆอยากดูกันนะคะ วันนี้ก็จบกันไปเท่านี้นะคะ ก็ขอฝาก Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ก็เข้าไปติดตามกัน แล้วก็ไปพูดคุยกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมาติดตามอย่างเดียวนะคะ มาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ลาไปเท่านี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ